ในการทำสวนทุเรียน การให้น้ำที่เหมาะสมต่อความต้องการของทุเรียนในแต่ละช่วงการเจริญเติบโต เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ได้ผลผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่สภาพอากาศแปรปรวน ระบบการให้น้ำอัจฉริยะสำหรับพืชแปลงเปิด เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมของสวทช ที่นำมาประยุกต์ใช้ในสวนทุเรียน โดยติดตามสภาวะแวดล้อมของพืช และช่วยให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการการให้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความสูญเสียของผลผลิตได้
การให้น้ำแบบไร้สาย ซึ่งระบบไร้สายเนี่ยจะเหมาะกับสวนทุเรียนเป็นอย่างมาก เพราะว่าทุเรียนเป็นเกษตรแปลงใหญ่ ไม่สามารถเดินสายเซ็นเซอร์เป็นที่ขนาดยาวๆมากได้ ควรจะเป็นระบบไร้สายนะครับ ระบบนี้จะใช้เซ็นเซอร์ในการติดตามสภาวะแวดล้อมในการปลูกพืช รวมทั้งควบคุมการให้น้ำให้ตรงตามความต้องการของพืช ระบบนี้มี 3 ฟังก์ชันหลักๆ ในการควบคุมการให้น้ำนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญในระบบให้น้ำอัจฉริยะนะครับ ประกอบด้วยประมาณ 4-5 อย่างด้วยกัน ข้อที่ 1 เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นอากาศ เอาไว้ตรวจวัดความชื้นอากาศแบบเรียลไทม์ตลอดเวลา อันที่ 2 วัดความเข้มแสง ก็ใช้เซนเซอร์วัดความเข้มแสง อันที่ 3 คือเซนเซอร์วัดความชื้นดินนะครับตัวนี้เป็นตัวควบคุมหลักๆในการให้น้ำ อันที่ 4 คือตู้ควบคุมปั๊มนะครับ ในสวนของเกษตรกรเนี่ยเราจะมีปั๊มทั้งที่มีแรงม้าน้อยก็จะใช้ปั๊ม 220 โวลต์ ถ้าใหญ่ๆเกิน 5 แรงขึ้นไปก็จะใช้ไฟ 380 โวลต์ ซึ่งมีกระบวนการในการสตาร์ทปั๊มที่ต่างกัน อันที่ 5 แอปพลิเคชันในการแสดงผล ประโยชน์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งของแอปพลิเคชันของระบบให้น้ำอัจฉริยะอันนี้นะครับ ทุกวันนี้ทุกคน ซื้อโทรศัพท์มานอกจากโทรแล้วยังใช้ไลน์อยู่ ดังนั้นระบบอันนี้เราสามารถตั้งค่าการทำงานทุกขั้นตอนของระบบผ่านทางไลน์รวมทั้งการแจ้งเตือนเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างปั๊มทำงานเมื่อไหร่ระบบจะแสดงทางไลน์ว่าปั๊มทำงานแล้วนะ ปั๊มหยุดทำงานเมื่อไหร่ก็แสดงทางไลน์ด้วย อีกอันอุณหภูมิอากาศความชื้นอากาศเกินเมื่อไหร่ก็จะแสดงทางไลน์เช่นกัน แสงเกินแสงสูงหรือแสงต่ำขึ้นไปก็แสดงทางไลน์เช่นกัน ระบบให้น้ำอัจฉริยะหรือระบบรักน้ำของเรามีฟังก์ชันในการให้น้ำอยู่ 3 ระบบด้วยกัน ระบบแรกให้น้ำตามค่าของความชื้นดินโดยใช้ ค่าที่เราตั้งไว้ถ้าค่าต่ำสุด ระบบก็จะให้น้ำไปเรื่อยๆนะครับจนถึงค่าสูงสุดระบบก็จะตัด ระบบนี้จะทำงานทั้งวัน เมื่อมีค่าความชื้นในดินเปลี่ยนแปลงไปนะครับระบบที่ 2 คือระบบการให้น้ำโดยการตั้งเวลา ระบบจะสามารถตั้งเวลาแล้วก็ควบคุมการปั๊มน้ำในการให้น้ำได้วันหนึ่งมากกว่า 10 ครั้ง ก็คือให้ไปเรื่อยๆตามโปรแกรมที่เกษตรกรวางไว้นะครับ ระบบสุดท้ายเป็นระบบที่สำคัญมาก เป็นการนำระบบการตั้งเวลากับเซ็นเซอร์ใช้ร่วมกัน หมายความว่าระบบจะทำงานตามเวลาที่ตั้งเป็นหลัก แต่เมื่อไหร่ความชื้นในดินสูง สูงเกินค่าที่เซตเอาไว้ ระบบก็จะเข้าไปตัดการทำงานของการตั้งเวลาออกนะครับ วิธีนี้ข้อดีของมันก็คือว่า ทุกครั้งในการให้น้ำจะไม่มีการให้น้ำเกินความจำเป็น เกินความต้องการของพืชครับ โดยเฉพาะตอนฝนตกเราไม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ระบบให้น้ำไปเรื่อยๆแล้วฝนมันตก ระบบก็จะเข้าไปตัดการทำงานได้ทันที ถ้าเมื่อไหร่เราให้ด้วย timer อย่างเดียวเนี่ยน้ำจะเกินความต้องการแล้วก็ทำให้อากาศในดินหายไปอย่างที่ผมเรียนไว้ตอนแรกครับ ระบบเกษตรอัจฉริยะนะครับ เป็นการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์กับอุปกรณ์และอุปกรณ์กับผู้ใช้โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะครับ ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตมันหลุดนะครับทำให้ระบบมีปัญหาไม่สามารถควบคุมการสั่งการได้ตามโปรแกรมที่ตั้งไว้ เกษตรกรสามารถไปบิดปุ่มที่ตู้ควบคุมปั๊มได้ทันทีจากสวิตช์ที่เป็นอัตโนมัติมาเป็นสวิตช์เป็น manual ได้เลยครับระบบทำงานได้ทันทีครับ แล้วตำแหน่งการติดตั้งเซ็นเซอร์ความชื้นดินที่เหมาะสมอยู่ตรงไหนนะครับ มีหลายองค์ความรู้มากเลยว่าตำแหน่งตรงไหนที่เหมาะสม บางองค์ความรู้ก็บอกว่าบริเวณใกล้ๆโคนต้น บางองค์ความรู้ก็บอกบริเวณปลายราก แต่ที่เราใช้คือกึ่งกลางรัศมีของทรงพุ่มครับ หมายความว่าถ้าเราวัดระยะจากโคนต้นไปถึงปลายทรงพุ่มแล้วจับระยะหาร 2 ก็คือตำแหน่งที่เราติดตั้ง อีกข้อพิจารณาหนึ่งก็คือว่า มันมีหัวสปริงเกอร์ในการให้น้ำมาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าตำแหน่งติดตั้งเซ็นเซอร์ความชื้นดินอยู่ในรัศมีของหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ การตั้งค่าในการตัดต่อปั๊มน้ำจะต้องตั้งค่าความชื้นที่สูงกว่า ในกรณีที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ความชื้นดินที่อยู่นอกรัศมีของมินิสปริงเกอร์ครับ มีเกษตรกรถามผมบ่อยๆนะครับว่าระบบให้น้ำอัจฉริยะในสวนทุเรียนเนี่ยควรจะติดตั้งเซ็นเซอร์กี่ตัวควรจะแบ่ง การให้น้ำเป็นกี่โซนด้วยกันนะครับ เรามีหลักในการพิจารณาง่ายๆอย่างนี้ครับ เราต้องทำความเข้าใจพืชซะก่อนว่าทุเรียนเนี่ยถ้าสายพันธุ์เดียวกัน มันก็จะมี ช่วงการเจริญเติบโตไม่เท่ากัน ต้นเล็กเราก็ควรจะอยู่ในกลุ่มของต้นเล็ก ต้นใหญ่ควรจะอยู่ในกลุ่มของต้นใหญ่ อีกประการหนึ่งทุเรียนก็มีหลายสายพันธุ์ในส่วนเดียวกัน บางที่ก็จะมีหมอนทองชะนีพวงมณีอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องจัดกลุ่มมัน เพราะว่า พืชเนี่ยมีความต้องการน้ำไม่เท่ากัน แสดงว่า 1 กลุ่มจะต้องมีการให้น้ำ1โซน มีวาล์วควบคุม 1 ตัว มีเซ็นเซอร์ความชื้นดิน 1 ตัวครับ ถึงจะมีการ ตั้งค่าในการให้น้ำได้ตรงตามความต้องการของทุเรียนแต่ละกลุ่มครับ ระบบให้น้ำอัจฉริยะสำหรับทุเรียนเนี่ยมีฟังก์ชันในการทำงานครบทุกอย่างตามที่เกษตรกรและก็พืชต้องการนะครับ เพียงแต่ว่าก็เหนือสิ่งอื่นใดเกษตรกรจะต้องมีองค์ความรู้เรื่องการปลูกทุเรียนเป็นอย่างดี ถึงจะใช้ระบบนี้ได้ ผมขอแนะนำเลยนะครับ ในกรณีที่เกษตรกรมือใหม่นะครับเริ่มปลูกเนี่ยต้องเรียนรู้เรื่องพืชให้เก่ง 80% ถึง 100% ระบบตัวนี้ตอนที่เรามาติดตั้งเราควรจะเก็บค่าสภาวะแวดล้อมความต้องการพืชไว้ก่อน จนเราสามารถปลูกทุเรียนได้เก่งแล้ว เราก็จะเอาระบบตัวนี้ไปพัฒนาการทำงานร่วมกับทุเรียนให้ตรงความต้องการของทุเรียนนั่นเอง ดังนั้นถ้าเกษตรกรมีความรู้เรื่องทุเรียนอย่างดีก็เหมือนเสือนะครับทำอะไรก็สำเร็จ แต่ว่าเสือตัวนี้ถ้ามีระบบอัจฉริยะก็เหมือนเสือติดปีก สามารถทำเป็นเกษตรแม่นยำได้ลดการสูญเสียได้ทันเวลาผลผลิตสูงขึ้นค่าใช้จ่ายต่ำลงครับ ระบบให้น้ำอัจฉริยะนะครับมีประโยชน์อย่างมากเพราะว่าเราให้น้ำได้ตรงตามความต้องการของพืช ลดความสูญเสียได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุความร้อนฉุกเฉินหรือคลื่นความร้อนเข้ามานะครับ ระบบให้น้ำอัจฉริยะเนี่ยสามารถควบคุมให้น้ำได้พอดีกับปลายรากพืช สิ่งที่ได้มาก็คือว่าเราประหยัดน้ำลงประหยัดพลังงานประหยัดทรัพยากรน้ำประหยัดพลังงานไฟฟ้าเพราะปั๊มทำงานน้อยลง ลดความสูญเสีย ลดเงินลงทุนเรื่องของขนาดปั๊มขนาดท่อครับ
คือระบบน้ำเมื่อก่อนที่ผมใช้คือผมใช้เครื่องยนต์ นะเครื่องใช้เครื่องยนต์ปั๊บ ค่าใช้จ่ายของผมสูงขึ้น คือน้ำมันราคาสูง ผมหมดค่าใช้จ่าย เดือนละประมาณ 50,000 ต่อเดือนปีหนึ่งตกไปเกือบ 500,000 บาทถึง 500,000 กว่าบาท พอมาเสร็จ พอสวทช.มันแนะนำระบบน้ำนี่ให้ผม ผมต้อง ทำใจเปลี่ยน เดินทางระบบใหม่คือให้น้ำหัวเล็กลงและลดน้ำทีเดียวให้มากขึ้น ใช้เวลาให้มากขึ้นไม่มีปัญหาแล้วการลดน้ำของผมคือ สั่งการจากมือถือมันทำงานที่ง่าย แล้วประหยัดการที่ทำงานคือประหยัดต้นทุน และทำงานง่ายแล้วก็ต่อยอดต่อไปได้อีกแต่ณตอนนี้คือ เราทำแค่ตรงนี้ให้เป็นผลสำเร็จ และดีทำให้ทุเรียนผมโตไวแต่ว่าใช้ปุ๋ยที่น้อยลง คือเมื่อก่อนเราจะไปไหนเราต้องเป็นห่วงสวนแต่เดี๋ยวนี้เราไปไหนเราไม่ห่วงสวนที่ห่วงสวนหมายถึงว่าการรดน้ำ ที่ใครจะมาทำหน้าที่แทนเราและจะทำได้ดีแบบเราหรือไม่หรือจะดูแลเรา ให้ดีหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ณตอนนี้เรามีมือถือเราสามารถดูความชื้นที่มือถือได้อย่างสบายเราไปไหนเราสบายใจ และถึงจะมีฝนตก เราก็ดูความชื้นรู้ฝนตกถึงมีอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันเราสามารถจัดการได้ทันเวลาเราสามารถดูได้ตลอดเวลาเป็นการทำเกษตรที่ว่าผมคิดว่าเป็นเกษตรที่แม่นยำที่สุด
คือสวช.มาได้แนะนำการใช้ระบบน้ำอัจฉริยะ ในการใช้รดน้ำทุเรียนรดน้ำไม้ผลต่างๆ คือเรามีความสนใจ ก่อนที่จะติดตั้งระบบอัจฉริยะเนี่ยคือเราให้น้ำแบบตามใจฉันให้บ้างมากบ้างน้อยบ้างโดยที่เราไม่รู้แหละคือเห็นว่าแฉะก็คือพอ ใช่ไหมคือ น้ำมากบ้างน้อยบ้างแล้วก็พอมาติดตั้งอัจฉริยะเนี่ยคือน้ำจะเสมอ คือได้จาก ไอ้เซนเซอร์ที่เราควบคุมอยู่เนี่ยมันจะทั้งสูงทั้งต่ำที่ว่าเราเสมออยู่ให้ทั้งปีทั้งปีอะไรเนี่ยมันจะเสมอกันเลย คือเพื่อจะได้กินอาหารได้เสมอ ประโยชน์ที่ได้คือ 1 ประหยัดแรงงาน 2 ประหยัดน้ำ 3 ให้ประสิทธิภาพของผลผลิต ที่เสมอทั้งแปลง การทำออโต้ของสวนของผมนี่ทำให้ความชื้นของสวนผมนี่มีความชื้นตลอดสม่ำเสมอตลอดทั้งปี ตั้งแต่ติดระบบนี้เราเกิดความสบายขึ้นจะอยู่ตรงไหนเราก็ทำงานได้คือสั่งจากการทำงานจากระบบมือถือ ดูความชื้นจากระบบมือถือ ดูว่าความต้องการของพืชอยู่ตรงไหนเราเมื่อได้แล้วก็เราก็ สั่งปิดสั่งอะไรได้ที่ระบบมือถือ
ระบบการให้น้ำอัจฉริยะสำหรับพืชแปลงเปิด เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เกษตรกร สามารถบริหารจัดการแปลงปลูกทุเรียนได้อย่างเหมาะสม และทันท่วงที จากสถานที่ใดก็ได้ ผ่านระบบและอุปกรณ์ติดตามสภาวะแวดล้อม รวมทั้งยังช่วยบริหารจัดการทรัพยากรการทำสวน ให้เกษตรกรประหยัดต้นทุนได้อีกด้วย